ดอกแค่อยู่ในบ้านนี่แหละจ้ะเห็นไหมแค่อาว แค่ปลานั่นล้นลงได้กินซุมื้อเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งสวนครัวผักอีตูผักอีตูกับพวมงามถือฝนอะไรตีเบี้ยนี่มันขึ้นเองหรือจังไดเนี่ยเบี้ยบักฮุ้งเนี่ย
คือเด้ง
ขึ้นเอง วันมึงปลูกมึงคือสิหม่นมาอยู่ในนี่ซั่นดอก
ไอ้สิไปบุญปลูก ขึ้นหันก็เลยบ่ต้อง
อันนี้มันป้าพริกเด้อค่ะเด้อพริกกับพวมงามพู้นน่ะนั่นพริกนี่กับพวมงาม <laughs> นี่นี่ยอดผักติ้วแล้วเบิ่งพี่น้องก็รั่วอยู่ แต่ว่าทั้งบ้านข่อยเฮียนข่อยนี่ผักติ้วนี่แกงเห็ดกับบ่ใส่เด้อพี่น้องข่อยเห็นแต่ทางอุบลทางยโสทางร้อยเอ็ดเพิ่นใส่อันยายละตีงงว่าว่า กำลังเก็บดอกแคอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะพุ่นพุ่นบักขามนี่เป็นบักขามหวานกับบักขามบ่หวานอยู่นำกันพูนแม่ยายพรเสียหญ้างอกๆอยู่พุ่นพุ่น <laughs> เพิ่นแปลนเมิดเปินมาแล้วอีแม่เฮ็ดบ่ได้ยายพรเฮ็ดแทนอีแม่ได้บัดเนี่ยพุ่นเสียหญ้าแปลนมาเบิดแล้วพุ่นเฮ็ดโพนน้อยไว้ถ้าอันนี้เฮ็ดโพนน้อยไว้ถ้าปลูกพริกปลูกหยังโพนบักโพนน้อยเนี่ยปลูกบักพริกเด้อยายพรมันจังค่อยอันนี้ มันมักโพนด้วยพริกอะนี่ใกล้สิแล้วแล้วแล้วเสียใกล้สิแล้วแล้วเสียมือละเล็กละน้อยจ้ะนั่นนั่นเหี่ยออกแล้วแล้ว
ได้เฮียก็สำบาย
แทนอีแม่ พูนแม่โซนนั่งเบิ่งอยู่พุ่น
นางเอกเฮ็ดบ่ไหว
เออนางเอกเฮ็ดบ่ไหว
นางเอกเฮ็ดบ่ไหว
ผู้ใดนั่งเบิ่งอยู่ผู้ใดก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาว่าผู้นั้นเฮ็ดนั่นผู้นี้เฮ็ดนี่แล้วสินั่งเบิ่งอยู่ยายละตีงงว่างงว่าเก็บอันนั้นอยู่พุ่น
ดีแต่จั่งซั้นล่ะมึงน่ะตื่นขึ้นบ่มีท่าหยัง
นั่น อุ้ย แดดก็สิแห้งอยู่ดอกมือนี่ค่ะพี่น้องนั่งเบิ่งว่าผู้นั้นผู้นี้สิเฮ็ดหยังว่าแมงจีซ้อนค่ะพี่น้องตื่นขึ้นมามันแต่งอยู่แต่งกินแมงจีซ้อนอันน้ำหมอตาบักมัตเตอร์แล้วเราไต่มาให้ต้มน้ำซะก่อนแม่นบ่ละตีลืมมาเบิ่งมึงต้มน้ำออกซะก่อนแล้วก็คั่วนี่มันแกงเขียวหวานจ้ะพี่น้องแต่งอยู่แต่งกินต้มน้ำออกซะก่อนเด้อค่ะเด้อต้มออกแล้วเราก็ยินน้ำทิ้งแล้วก็มาคั่วทางนั้นแม่นมันซักผ้านี่ว่าซักผ้า
ซักผ้าจ้าผ้ายัง
อืมผ้าซักเอาออกมาซักให้มันเทียเดียวเด้ออย่าไปซักมันยิบมาย่อยเด้อ
จ้า
ตื่นเช้าขึ้นมาก็อ่อนอัวจ้ะพี่น้องอืมแม่ยายพรจักตำหยังบ่มาเบิ่ง
คนตำป่นกุ้ง
ตำป่นกุ้ง
เออนี่เฮ็ดผัก
อันนี้มันตำป่นกุ้งจ้ะนี่ตำป่นกุ้งแซ่บบักกอกขัวแมงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิชิมมึงกันเด้อมันไข่บ่เนาะคือเป็นทองแฟบๆเนาะ ไปแล้วเด้อรถ
ยัง
แล้วเข้าไปเบิ่งจะข้าวกัน
เยื่อ อยู่นั่นล่ะ ผ่านผ่านนี่แล้วว่าผ่านแล้วล่ะ
ต้นกุ้ง อิหยังก็ย่าฮะ
เอ้ยแล้วแล้วตีว่ายังพังเราบ่ลุกได้แล้วมันนะปกติวันพระเราบ่ขาดเด้คุณยาย
ผัก
อืมวันพระเราก็ไป
ทั้งกินข้อยก็ได้ เอาใส่ลงไป แต่งอยู่แต่งกินจ้ะพี่น้องเอ้ย ผ่านแล้วแล้วบัดนี้ก็แม่นมากินเด้อค่ะพี่น้องนั่นครัวแม่ง
มาลูกหลานบาดนี้
ก้อยกุ้งจ้ะ
กินข้าว
ผักเอออันนี้มันพนาตาส่งมาให้หวานหวานเด้อจ้ะเด้อส่วนครัวกุ้งพร้อม อันแม่หมอจ๋ามาให้แม่นบ่กุ้งเนี่ยละตี อืมเพิ่นอ่ะกินเลยจ้ะบาทนี่มากินน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องเอาเออลูกเออหลานซะ
เอาให้มา
เออ <laughs> เอาบ๊ายบายกินกินกินบัดเนี่ยอ่า
มามามากิน ขัว